สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะ ทางร้านของเราก็มีเสื้อนะคะ ตัวใหม่ลายใหม่มารีวิวกันอีกแล้วนะคะ สีสวยค่ะ ตัวนี้ลายสวยน่ารักมากๆนะคะ ทุกคนค่ะ สินค้ามีไม่เยอะนะคะ สนใจก็แอดไลน์ด้านบนนี้ได้เลยนะคะ รุ่นนี้นะคะ คอปกเชิ้ตแขนสั้นนะคะ เป็นเสื้อชายเสมอนะคะ เอ่อขนาดไซส์ สี่สิบสอง ยาว ยี่สิบสอง นิ้ว มีกันสองลายนะคะ มีกันสองสีอ่ะสองลายเดียวกันนั่นแหละค่ะ แต่เป็น เออสองเออสองลาย <laughs> โอ้ยตายแล้วพี่มณฑาก็มึนงงนะคะ ทุกคนค่ะ มีกันสองลายนะคะ สีไม่เหมือนกันนะคะ ทุกคน ถ้าสนใจก็แอดไลน์เลยนะคะ ทักพี่มณฑามาด่วนๆเลยนะคะ สินค้าสวยๆแบบนี้ไม่มีติดตู้ไม่ได้แล้วนะคะ ทุกคนค่ะ เดี๋ยวหมดอดไม่มีเสื้อสวยใส่ตู้นะคะ วันนี้นะคะเห็นสองลายนี้เป็นเชิ้ตแล้วอย่าเพิ่งไปไหนนะคะเพื่อนๆค่ะ เรามีอีกแบบหนึ่งนะคะในท้ายคลิปนะคะ เป็นลายเดียวกันกับลายแรกเลยนะคะ แต่ทำคนละแบบกันนะคะ สวยงามนะคะ อย่าลืมนะคะเพื่อนๆสนใจสินค้าก็แอดไลน์ด้านบนเลย มาแล้วนะคะ ตัวนี้เป็นแขนสั้นคอโบค่ะ คอผูกโบนะคะ ถ้าสนใจสินค้านะคะ ก็ทักไลน์พี่มณฑาได้เลยนะคะ ผูกโบขาวๆแบบที่คอแบบนี้นะคะ เอ่อไซส์เดียวกันค่ะ สี่สิบสอง เหมือนกันนะคะ ความยาว ยี่สิบสอง นิ้วนะคะ เจ็ดร้อยเก้าสิบ ค่ะ สนใจทักไลน์พี่มณฑาได้เลยนะคะ วันนี้ก็ต้องขอบคุณเพื่อนๆมากๆนะคะ ที่เข้ามารับชมจนจบคลิป หากชอบก็กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะคะ ที่สำคัญนะคะ สั่นกระดิ่งไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปจากช่องของเรานะคะ วันนี้ไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ ในคลิปต่อๆไปนะจ๊ะ บ๊ายบายจ้า สั่นกระดิ่งไว้นะคะ สนใจสินค้าก็แอดไลน์ด้านบนนี้ได้เลย